ในช่วงของการตอบคำถามจากเกษตรเดลี่นะคะ วันนี้เราก็มีจดหมายจากผู้ชมทางบ้านอีกเช่นเคยค่ะ เป็นจดหมายจากคุณแจ๋วนะคะ เป็นเกษตรกรผู้ปลูกข้าวที่จังหวัดปทุมธานีค่ะ เขียนมาหาเรานะคะว่าอยากทำอาชีพเสริมที่นอกเหนือจากการทำนานะคะ สนใจอยากจะลองเลี้ยงหมูป่าดู อยากจะได้พ่อพันธุ์ดีๆนะคะ แล้วก็เทคนิคการเลี้ยงให้ขายได้ราคาดีจะทำอย่างไรนะคะ วันนี้รายการเกษตรเดลี่ได้เตรียมคำตอบไว้ให้คุณแจ๋วแล้วค่ะ ไปติดตามฟังพร้อมกันเลยค่ะ
การเลี้ยงหมูป่าเนี่ยนะชื่อก็บอกแล้วว่าหมูป่า หมูป่านี่โดยธรรมชาติของเขาก็มักจะต้องมีการเดินไปเดินมาเพื่อหาอาหาร ถ้าเราเอามาเลี้ยงเป็นเล้าเนี่ยนะครับบางทีบางครั้งอาจจะไม่เหมาะสม ถ้าใครมีพื้นที่ว่างอย่างเช่นการทำการเกษตรแบบผสมผสานมีพื้นที่เป็นป่าเราก็ปล่อยหมูเหล่านี้เนี่ยเข้าไปในป่าเพื่อไปเก็บเศษพืชเศษอาหารอะไรต่างๆหรือว่ามีการเสริมเติมอาหารเข้าด้วยเนี่ยนะฮะ ก็เป็นการเลี้ยงหมูป่าแบบธรรมชาติก็จะทำให้เรื่องของรสชาติเรื่องของ เนื้อนะมีความแข็งแกร่งมีความเหนียวอะไรโดยเฉพาะลักษณะเด่นของเนื้อหมูป่าเนี่ยนะครับแต่ถ้าเรามาเลี้ยงคอกเลี้ยงซองเนี่ยนะฮะมันก็จะไม่ได้เรื่องของ ความเป็นเนื้อหมูป่า นี่คือวิธีการเลี้ยงคือจะต้องมีพื้นที่ป่าให้เขาอะนะครับ
ในช่วงนี้นะคะคุณผู้ชมเราจะพาคุณผู้ชมไปดูเรื่องราวแปลกๆกันบ้างค่ะ เป็นเรื่องราวทางการเกษตรที่คุณยังไม่เคยเห็น หรือในอีกบางมุมที่คุณยังไม่เคยรู้กับช่วงเกษตรอันซีนไปติดตามชมพร้อมกันค่ะ
ช่วงเกษตรอันซีนวันนี้เราจะพาคุณผู้ชมไปรู้จักกับต้นนางพญาเสือโคร่งเป็นไม้เมืองหนาวที่มีดอกสีชมพูสวยงามเหมือนดอกซากุระ จึงถูกขนานนามว่าเป็นซากุระเมืองไทย นางพญาเสือโคร่งเป็นต้นไม้สกุลเดียวกับกุหลาบ บ๊วย ท้อ และซากุระ ลำต้นสูง สิบถึงสิบห้า เมตร ใบมีลักษณะวงรีรูปไข่ ส่วนดอกมีสีขาวอมชมพู ออกช่อเป็นกระจุก กีบดอกมีห้ากีบ เส้นผ่าศูนย์กลาง หนึ่งถึงสอง เซนติเมตร ดอกและใบหลุดร่วงง่าย มักขึ้นอยู่ตามดอยสูง เช่นที่ดอยแม่สลอง จังหวัดเชียงราย โดยเราสามารถเห็นดอกนางพญาเสือโคร่งในช่วงเดือนมกราคมถึงเดือนกุมภาพันธ์ ซึ่งเป็นช่วงที่อากาศหนาวจัดเท่านั้น แหมต้องสูงและหนาวเท่านั้นถึงจะหาชมกันได้ ทางเกษตรอันซีนจึงขอเสนอนางพญาเสือโคร่งเป็นหนึ่งในพันไม้เมืองหนาวที่หาชมได้ยากครับ
หากคุณผู้ชมท่านใดมีข้อเสนอแนะ หรือว่ามีคำถามอยากจะให้ทางเราหาคำตอบมาให้นะคะ ก็สามารถเขียนจดหมายมาได้ตามที่อยู่ที่ปรากฏอยู่บนหน้าจอในขณะนี้นะคะ วันนี้รายการเกษตรเดลี่หมดเวลาลงแล้วค่ะ ดิฉันและทีมงานขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ